หน่วยที่ 1 การออกแบบและการเขียนอัลกอริทึมนะครับ ก็มาถึงในส่วนของเรื่องสุดท้ายนะครับ ก็คือ ใน เรื่องที่ 5 นะครับ จะเป็นการเขียนอัลกอริทึมด้วยผังงานนะครับ ผังงานก็คือการใช้ภาพ สัญลักษณ์ครับเพื่อแทนลำดับขั้นตอนการทำงานของอัลกอริทึม ตั้งแต่เริ่มต้นจนถึง จบ ได้ผลลัพธ์ที่ต้องการ ครับ โดยการเขียนโปรแกรมเนี่ยเราสามารถใช้ ผังงานตัวเนี้ย เข้ามาช่วย ในการลำดับความคิดว่าอะไรทำก่อน อะไรทำหลัง ซึ่งเป็น วิธีที่นิยมใช้มากที่สุด เพราะว่า เวลาดูเนี่ยมันจะมีความเข้าใจมากกว่าที่เราต้องไปอ่าน ข้อความบางทีเราอาจจะ ไม่เข้าใจว่าข้อความนี้ คืออะไร แต่เมื่อเรามาดูกับสัญลักษณ์ของผังงานเนี่ยเราอาจจะเข้าใจมากกว่าว่า จุดนี้เราอาจจะไม่ต้องอ่านตัวหนังสือเราอาจจะดูแค่สัญลักษณ์ว่ามันทำอะไร นะครับ โดยการเขียนผังงานเนี่ย มันก็จะมีด้วยกันอยู่ 3 รูปแบบนะครับ ก็คือรูปแบบของ ผังงานแบบเรียงลำดับ แล้วก็ ผังงานแบบเลือกทำ หรือว่ามีเงื่อนไข แล้วก็ผังงานแบบทำซ้ำ โดยทั้ง 3 ลักษณะ เป็นอย่างไร เดี๋ยวให้ดูตรงนี้ก่อนครับว่าการเขียนอัลกอริทึมด้วยผังงานเนี่ยจะยึดหลัก ของกระบวนการทางคอมพิวเตอร์นะครับ ก็คือจะมี input process แล้วก็ output ก็คือการรับข้อมูล การประมวลผล แล้วก็การส่งออก หรือการแสดงผลลัพธ์นะครับ โดย จะมีจุดเริ่มต้นและจุดสิ้นสุดเพียงจุดเดียวนะครับ แล้วก็จะทำงานจากบนลงล่างนั่นเอง แล้วก็การเขียน ข้อความที่จะบรรยายในสัญลักษณ์นะครับ ก็ พยายามใช้ข้อความที่ สั้นกระชับชัดเจนแล้วก็เข้าใจง่ายนะครับ เพราะง่ายต่อการเวลาที่เรา มาอ่านผังงานเพื่อที่จะเอาไปใช้ในการเขียนโปรแกรมต่อไปเนี่ย เราจะได้เข้าใจได้ง่ายขึ้น นะครับเดี๋ยวอธิบายตรงนี้นิดนึงครับ ก็คือในเรื่องของ รูปแบบการเขียนผังงานเนี่ยที่บอกไปตั้งแต่แรกว่ามี3ลักษณะ ก็คือลักษณะคือการเรียงลำดับเนี่ยก็คือจะเป็นลักษณะที่ง่ายที่สุด การเรียงลำดับก็คือ จะเป็นการ แบบแรกนะ การเรียงลำดับก็คือ จะเป็นการเรียงจากข้างบนลงข้างล่างเป็นเส้นตรงลงมาเลย เริ่มต้นลงมาเรื่อยๆจนถึงจุดสิ้นสุดจากเริ่มต้นลงมาถึงจุด สิ้นสุด ตรงนี้เลยคือ เราเรียกมันว่าการทำงานผังงานแบบเรียงลำดับ ก็คือเรียงจาก 1 2 3 4 5 6 7 ลงมาจนจบ ไม่มีอะไรเลยเป็นเส้นตรง ส่วนแบบที่2ก็คือ การเลือกทำหรือแบบมีเงื่อนไข ก็คือการเขียนผังงานในลักษณะของการ มีการเลือกว่า จะไปทางไหน ก็คือมีการในส่วนของการตัดสินใจ แล้วก็มีเงื่อนไข เพราะฉะนั้นเวลาที่เราเขียนเนี่ยมันก็จะมี มากกว่า1ทางเลือกที่จะไปอย่างอันนี้อย่างเรียงลำดับนี่คือจะมีทางเลือกเดียวคือไปตามนี้เลย แต่ถ้าเมื่อไหร่ที่ เป็นในส่วนของเงื่อนไข มันก็จะมีให้เราตัดสินใจอย่างเช่นเรา เขียนผังงานลงมา ตรงนี้1อัน ตรงนี้อาจจะเป็นตัวตัดสินใจว่า ถ้าทำอย่างนี้ตืดๆให้กลับขึ้นไปใหม่ หรือถ้าเลือกแบบนี้ก็คือจบโปรแกรมแบบนี้นะครับก็คือในลักษณะของมี การตัดสินใจว่าจะทำอย่างไรถ้าทำอย่างนี้ใช่ไหมใช่ไปทำข้างบนใหม่ ถ้าไม่ใช่ก็คือจบประมาณนี้ครับเดี๋ยวพอเรา ได้ลองเขียนเนี่ยเราอาจจะเข้าใจกันในตรงนี้มากขึ้น นะครับในส่วนของอันที่3ก็คือ การเขียนผังงานแบบทำซ้ำก็คือในเงื่อนไขเนี้ยก็คืออาจจะมี การทำซ้ำอยู่เรื่อยๆโดยเฉพาะ ในเรื่องของ ถามว่าครบหรือยัง พอหรือยังประมาณนี้ก็จะมีการทำซ้ำอยู่เรื่อยอย่างเช่นสมมุติว่า เอายกตัวอย่างจากอันนี้เลย อันเนี้ย อาจจะมี สองทางก็จริง มีเงื่อนไขด้วย แต่คือแบบนี้จะ เป็นลักษณะของการวนซ้ำด้วย ก็คือ ถ้าตรงนี้เป็นเงื่อนไขที่ว่า ถ้าสมมุติว่าตรงนี้เป็นเรื่องของการกินข้าวเราอาจจะบอกว่า ตรงนี้กินข้าวกินข้าว ตรงนี้อาจจะถามว่า อิ่มหรือยัง ถ้ายังก็ไปกินอีกถ้าอิ่มแล้วก็จบ แต่ถ้าเกิดไปกินอีก ถามอีกว่าอิ่มหรือยัง ยังไม่อิ่มก็ไปกินอีกกินวนไปเรื่อยๆวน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 แบบนี้เขาเรียกว่า เงื่อนไขของการทำซ้ำนะครับ ซึ่ง ตรงนี้อธิบายเพิ่มนิดนึงบางคนอาจจะสงสัยว่า ถ้ามีหลายๆอันอาจจะมี ช่องนี้มาอีก หรือ อันนี้อาจจะออกไปอีกอันนึง เป็นอีกอันนึงแล้วก็ลงมาข้างล่างเลย แบบนี้ แบบนี้ก็คือในส่วนของ เงื่อนไขเหมือนกัน ครับตรงนี้ก็จะเป็นเงื่อนไข ก็คือถ้าเลือกแบบนี้ แต่ลักษณะของลูกศรเงื่อนไขเนี่ย แบบนี้ก็ไม่ค่อยจะถูกต้องสักเท่าไหร่ นะครับถ้าเป็นเงื่อนไขจริงๆ ก็ควรที่จะ ลูกศรเนี่ยจะต้องลงข้างล่างอย่างเดียว แต่ถ้าเป็นวนซ้ำก็คือจะมีการย้อนกลับขึ้นไปข้างบน แต่ถ้าเป็นเงื่อนไข ลูกศรควรที่จะชี้ลงไปลำดับล่างล่างเสมอ นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยเวลาที่เราเขียนเนี่ยมันก็จะมีอยู่3รูปแบบ รูปแบบที่ง่ายที่สุดก็คือจะเป็นรูปแบบของการ เรียงลำดับ ส่วนในส่วนของทำซ้ำกับเงื่อนไขเนี่ย ในการเขียนโปรแกรมจริงๆเนี่ย ตรงนี้นะครับจะใช้เยอะเพราะว่า มันมีความซับซ้อนของการ เลือกนู่นเลือกนี่เพื่อที่จะ ให้โปรแกรมนั้น มีผลลัพธ์ออกมาเพื่อแก้ปัญหาของอัลกอริทึมนั้นๆได้ แต่หลักการก็เหมือนกันครับ ก็คือจะมีจุดสิ้นสุดเพียงจุดเดียวเช่นเดียวกัน นะครับถ้าเราพูดถึง ประโยชน์ของผังงานเนี่ยก็คือมันจะ ทำให้เราเข้าใจได้ง่าย ครับแล้วก็แสดงลำดับการทำงานได้ดีหาข้อผิดพลาดได้ง่าย ทำให้เราเข้าใจ โปรแกรมได้มากขึ้น นะครับโดยจะมีสัญลักษณ์ ที่ใช้ในการเขียน อยู่ในประมาณนึง เดี๋ยวจะให้ดูสักนิดนึงนะครับ ก็คือ หลักๆเลยอันนี้จะใช้ ทุกการเขียน flowchart จะต้องใช้แน่นอนก็คือจุดเริ่มต้นและสิ้นสุด นะครับอันนี้จะต้องมีเริ่มต้นและสิ้นสุดต้องใช้ตัวนี้ครับแล้วก็นี้ก็จะเป็นส่วนของ การรับข้อมูลโดยไม่กำหนดอุปกรณ์ ถ้าเราต้องการให้มันหลากหลายก็คือเราก็ใช้ตัวนี้ไปก่อนหรือถ้า เรารู้อยู่แล้วว่าโปรแกรมของเราเนี่ย ต้องป้อนข้อมูลผ่านทางแป้นพิมพ์อย่างเดียวแล้วก็มาเลือกใช้สัญลักษณ์นี้แทนนะครับ อย่างที่บอกเมื่อกี้นี่มันจะมีทางเลือกเงื่อนไขก็คือตรงนี้จะเป็นจุดตัดสินใจว่าให้ทำอะไร ก็คือเราอาจจะบอกซึ่ง การเขียนกำกับสัญลักษณ์นี้ควรที่จะเป็น คำที่เป็นคำถาม อย่างเช่น เลือก ไปบ้านใช่ไหม หรือถามว่ากินข้าวอิ่มหรือยังประมาณนี้ก็คือจะเป็นเงื่อนไขที่เป็นคำถาม ส่วนการแสดงผลจะมีอยู่2แบบก็คือ แสดงผล ที่ออกทางเครื่องพิมพ์ก็คืออันนี้ก็คือออกมาเป็นกระดาษนั่นแหละ แล้วก็มีแสดงผลทางจอก็คืออันนี้จะออกมาเป็นลักษณะของแสดงผลบนหน้าจอของเรา ซึ่งส่วนใหญ่การเขียนโปรแกรมก็จะ แสดงผลทางหน้าจอซะส่วนใหญ่นะครับ แล้วก็อันนี้เราใช้อยู่แล้วนะครับ ในส่วนของสัญลักษณ์สี่เหลี่ยมผืนผ้าตรงนี้ เป็นสัญลักษณ์ของการดำเนินการ หรือการประมวลผลอะไรก็แล้วแต่ เราอาจจะบอกว่าเดินวิ่งอะไรตรงเนี้ย ก็สามารถเขียนกำกับลงไปใน สัญลักษณ์ตัวนี้ได้ หรืออย่างเช่นอาจจะบอกว่าคำนวณ ตรงเนี้ยจาก ตัวอย่างตรงนี้ก็จะสามารถ เขียนกำกับลงไปตรงนี้ ส่วนใหญ่เราได้ใช้อยู่แล้วนะครับ กับสัญลักษณ์ตัวนี้สี่เหลี่ยมผืนผ้า ส่วนอันนี้โปรแกรมย่อย ตรงนี้เราอาจจะไม่ค่อยได้ใช้กันสักเท่าไหร่นะครับ ตัวนี้เราไม่ค่อยได้ใช้ เพราะว่า เราไม่ได้เขียน ผังงานที่มันซับซ้อนขนาดที่ต้องมีโปรแกรมย่อยมา ส่วนอันสุดท้ายก็จะเป็นในส่วนของลูกศร ลูกศรแสดงทิศทางการทำงาน อะไรที่อยู่ปลายก็คือทำทีหลัง อะไรอยู่ต้นนี่ทำก่อน แล้วก็ไปต่อ เพราะฉะนั้นลูกศรตัวนี้เราใช้อยู่แล้วนะครับ ตัวนี้ใช้อยู่ประจำ เพราะว่ามันจะบอกว่าเราทำจากอันนี้เสร็จ เราไปไหนต่อ เราทำจากทางไหนไปไหน ซึ่งโดยปกติลูกศรมันก็จะชี้จากข้างบนลงข้างล่างอยู่แล้วนะครับ ในส่วนของ การเขียนอัลกอริทึมก็มีเพียงเท่านี้นะครับ ก็จบกับหน่วยที่1ไปนะครับ เดี๋ยวจะมี แบบฝึกหัด ข้างล่างนะครับ เราก็ ทำแบบฝึกหัดด้วยนะครับ แล้วก็กดส่งกันเข้ามานะครับ แล้วก็เดี๋ยว ในส่วนของเรื่องต่อไปก็จะเป็นในหน่วยที่2นะครับ หน่วยที่2ก็จะเป็นการออกแบบและการเขียนโปรแกรมเบื้องต้น เพราะฉะนั้นเนี่ย ในส่วนของคลิปต่อไปเนี่ยก็จะเป็นในหน่วยที่2นะครับ ด้านบนก็จะต้องเลือกเป็นหน่วยที่2นะครับ แล้วก็เข้าไปดู คลิปแรกนะครับ ก็จะเป็น เรื่องแรกก็จะเป็นการเขียนโปรแกรมเบื้องต้นนะครับ แล้วก็ เข้าไปดู แต่อย่าลืมนะครับทำ แบบฝึกหัด ข้างล่างด้วยนะครับ มีแบบฝึกหัด นะครับ ประจำหน่วย ก็ลองทำดูนะครับ แล้วก็เดี๋ยว ในส่วนของแบบฝึกหัดในคลิปหน้า ก็อาจจะมี มาเฉลยแบบฝึกหัดด้วย หรืออาจจะรอให้ หมด ทำคลิปทั้งหมดทุกเรื่องก่อน อาจจะมาเฉลยย้อนหลังให้นะครับ ก็คลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้ครับ